ปีชง
ปีชงนั่นมันปีของผม
อะ เอาผมไม่ได้ปีชงเหรอ เราอายุเท่ากันนะ
ไม่ใช่ไม่ผมไม่เห็นคุณชงเลยนะ
กูเลยไปชงให้มันละมันกินดูป่ะเนี่ย มือหนึ่งสามลังกับว่าอยู่
อ๋อผมชอบดื่มน้ำเปล่า
เหล้าเบียร์นี่แหละ
คุณมองใคร
ผมก็หันมองแต่คอมเมนต์อันเก่านี่แต่คำว่าแกปเปอร์
ไม่เขาถามว่าคุณมองใครซ้ายขวานะ
ไม่มี
ถ้าพี่อยู่ไหน
แล้วพี่นอนแล้ว
น้าพี่ได้ไหน
ต้มปลาไว้ให้ผมกินแล้วนะพี่ก็ไปนอนแล้วผมก็ออกมากิน
บอก แต่ว่าต้มปลา ใส่บักนาวเพิ่มอีกด้วยนะ ยังแซ่บ
พี่น้ำ ต้มปลาใส่ปลาขะแยงนี่
จืดจืดจืดมันจืด
เสียบครับ อืม เป็นไร
อยู่คนเดียวอ่ะ
คุณเห็นใครล่ะ เป็นอะไร
ก็ไม่มีอะไร ไปแล้ว
เพื่ออะไรเนี่ย เอ้า เพื่ออะไร
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you
อะไร ฮะ
ผมจะร้องเพลงคู่กับคุณคุณเอาเขาออกมาทำไม
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ให้ผมเลือกอะไรเนี่ย มาเอาหมูเจ้าเมื่อเฮือนวันนี้จะอุ่นไปจังใดเดี๋ยวนี้
น้อยใจในโชคชะตา ลูกสาวเจลูกสาวเจ
ไม่เดี๋ยว ผม ไม่ได้อะไร แต่ว่ามันเป็นเพลงคู่ผมมันเสียงาน
จริงก็เปล่าจริงก็เปล่า
ผมไม่ได้แสดงพร้อมผมไม่ได้ยังพร้อมผมกลัวมันเสียงานจริงๆ เพื่ออะไรนี่เพื่ออะไรนี่ฮะพี่แบงค์ โอ้ย
ลูกสาวลูกสาว
ผมถามหึงไหมบางครั้งหึงไหม
ใครเขาหึงพี่หรือพี่หึงเขา
พี่หึงไหม เวลาไปอยู่กับผู้ชายอย่างเงี้ย
เขาไม่เคยไปอยู่กับผู้ชายคนไหนนอกจากพี่เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย อะไรนี่
เขารู้สึกปวดหัวมากเลยอ่ะ
อันนี้คือเป็นอะไรนี่
เขากลัวว่าเขาจะเป็นไมลอย
ไมเกรน อันนี้คือเป็นอะไรเนี่ยเมื่อกี้
ผมปวดหัวไง อุ้ย
อะไรวะเอ๊ะ
อะไร ผมก็เล่นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วทำไมไม่ได้เรื่องไงล่ะเล่นไม่ได้ยังไงแบบนี้เล่นไม่ได้ยังไงเล่นได้ไหมไปเล่นได้ไหม
ได้มันเป็นมารยาตัวโกง
ก็เล่นได้ไง
เอาใหม่สิใหม่สิอ่ะหนึ่งสองสาม
พี่ไปสูงไปมันไม่ได้สิ
แล้วถ้าน้องกอดได้ไหม เอาลองกอดสิ
ขอโทษนะพี่ ไม่ได้
เดี๋ยว
มันเหมือนพี่กับน้องเกินไปอยู่เฉยอยู่เฉยดิ กูว่าทัวร์กูลงกูอีกแล้ว กูไม่กล้าแล้ว ต้องบอกไว้ก่อนนะทุกคนมันเป็นการแสดง นะครับ
เดี๋ยว อันนี้คือน้องชายกอด จริงๆแล้วถ้าคนเขาไม่คิดอะไรเขาก็จะอยู่เฉยๆ
ใช่ผมสามารถกอดพี่ทั้งสองคนได้ทุกคน
อ่ะ
อ่ะกอดพี่ปายไหม พี่มองหน้าผมหน่อยสิพี่ปาย พี่ผมก็กอดได้
เอา
อ้าว
มึงอะไรเนี่ย
กอดแล้วเนี่ย
กอดให้มันเหมือนเขาหน่อย
พี่ต้องประกาศบอกเขาก่อนเพื่อทัวร์ลงผมบอกเขาก่อน ว่าเมื่อกี้น้องชายกอดพี่นะ
ก็ เมื่อกี้นะครับ บอก FC ทุกคนนะครับผมเตะเขากอดปายในฐานะ ผมไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะแอบชอบปายก็ได้
ปาย
อะไร
เรารอวันนี้มานานแล้วนะ
รอวันนี้คือวันอะไร
วันที่ปายเลิกกับไอ้หน้าตีนั้นน่ะ
อะไรนะคะ ขอบคุณนะคะคนดี อะไร
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่เดี๋ยวทำ
น่ารัก
หยังเดี๋ยวนี้
อ๋อสิมาควักเงินหยังดอกบาทเนี่ยเฮ้ย
เจ้าเด้อ
เขาเกิดกับมักเล่าคือกันเนาะ
แน่เจ้าแม่เพิ่นจิตอันนั้นเจ้าเด้อ
แม่บาวาเนาะ ใช้ดมเบิ้งใครอยู่
ในมุมพี่ปุยนะพี่ปุยเคยผ่านมาไง ก็ย้ำนะ ถ้าน้องปายเลือก ทั้ง4คนเนี่ยเลือกใครสักคนอ่ะ พี่ปุยว่าคุณนุกเขาอาจจะไม่คุยกับน้องปายเลยนะ
เฮ้ย
ตอบมา เชียงราย ดี
อุบล
มานี่มานี่
ถ้าเกิดคุณจะตีน้องปาย ตีผมดีกว่า
ได้เลย
น้องอะไรนะครับ อ๋อน้องมุก นั่งกับผมนี่จะไปไหนมานั่งนี่ไม่
ที่ไม่กว้าง
ดูเฮ้ยดูมัน อะไรวะ
อะไร
ไม่ได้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 
คุณเอากระเป๋าแต่งหน้ามัน
ไปแล้วครับบ๊ายบายเอามา ผมไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
เจอกันครับ
ผมไม่ดูแค่นี้แหละนางเอก สวัสดีครับวันนี้เรามาถ่ายผลงานเพลงอะไรนะ
เพลงของผมเองครับวันที่5
เพลงผมคู่นั้น
ครับ
แล้วเรานี่ครับดูครับผม ดูครับผมแต่ละคนครับดูแต่ละคนครับผมทุกคน
อะไรครับ
คุณนี่แหละนี่เห็นไหมถ้ามีน้องที่น่ารักน่ารักสวยๆมาแล้วคุณก็จะมีอยู่ใกล้ผมตลอด
ไม่ใช่ ก็คุณบอก
ไม่ห่างเขาเลยนะ
ให้ผมหยับมาเมื่อกี้
เอา ผมไม่คุยกับน้องเขาหรอกผมรักคุณคนเดียวแหละ
เกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
ไอ้ตี
รักนะคะคนดีของฉันจากวันไหนก็รักเพียงเธอ แค่จะบอกว่ารักเธอที่สุดใจดวงนี้ของฉัน
เดี๋ยว มันไม่ได้อยู่ในสคริปต์ที่เตรียมกันไว้
พี่ก็บอกมาเลยว่าพี่บอกมาเลยว่าพี่ต้องการเพลงอะไร
พี่ต้องการเพลงอะไรก็ได้ที่ไม่จับเนื้อต้องตัวกัน
ไป
วันนี้เขาจะสมานฉันท์
ผมเป็นกาวใจให้น้องทั้งคู่ได้แต่ผมจะเป็นมารหัวใจของธนดลวันนี้ครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยพี่เย็นพี่
เฮ้ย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 
เอามาทำอะไร
นั่ง
โอ้
อย่าไปแทรกเขา
มานั่ง
ขออนุญาตแฟนคลับน้องปายนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าตัวจริงเขาน่ารักขนาดนี้ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไม คนถึงรักเขามากขนาดนี้ไปฟังพี่ตีดีๆนะ
ครับพี่ตี
วันนี้ขออนุญาตนะครับ
ยามลมโชย
เป็นหยังเลยเนี่ย
โทษนะโทษนะเต้นนานๆเลยค่ะ
เมื่อกี้ผมก้มอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ผมเห็นไอ้รองเท้าแดงมันเกินเลยเกินไปแล้วเมื่อกี้ เอานี่ดิ พี่บอกให้มึงออกมาเป็นนกธนัดดล ไม่ได้ให้มึงไปเด้าเขา หวง เมื่อกี้ก้มดูอยู่มันเด้าสองรอบ มันไปจนสุดนั่นเลย
ทำไมล่ะ
มึงก็รู้มึงก็รู้
รู้อะไร
กระดาษอะไรมาให้
กระดาษอะไรโอ้เขามาส่งเอกสารหรือเปล่า
แล้วมันมีปากกาด้วยนะ
ก็มีเอาก็เอกสารก็ต้องมีปากกาไง
เอาดี
เอาก็จริงๆ
คุณรู้ไหมเนี่ยว่าผมหึงคุณอยู่เนี่ย
เอาหึงทำไม เพื่อนที่ทำงานไง
เพื่อนที่ทำงานอะไรไม่เคยเห็นหน้าเลยไป
เอาคุณเข้าที่ทำงานบ่อยเหรอ
เราอยู่ด้วยกันมาตลอดคุณไม่เคย ทำสายตาแบบนั้นใส่เขาเลย
ไม่มี เอ้า
เอาความจริงความจริงความจริง
ไม่ความจริง เขาก็แค่ เอาเอกสารมาส่งกับซื้อน้ำมาให้เฉย
ๆต้องคุณรู้จักเขาปะ
ก็รู้จัก ทำไมคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
สายตาคุณแปลกๆนะไป
อ๋อสายตาผมก็เป็นแบบนี้เนี่ย
เนี่ยผมก็หึงแบบนี้แหละ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครน่ะ
อ่ะ
ถ้ามันยังอยู่ในสถานะแบบนี้ผมก็ยังหึงแบบนี้แหละ
เอาแล้วคุณให้มันอยู่ในสถานะแบบไหน
คุณก็มาคบกับผมสิ
เอา โอ้เราต้องคบกับคุณนี้โอ้ย เอาเองเลย
เรียกได้แค่พี่เอ้ยผมเรียกพี่ไม่ได้เอ้ย
จะซึ้ง
ผมเรียกเพื่อนไม่ได้ผมเรียกได้พี่
เนี่ยเจอเก่งมากเลยรู้ป่ะ
รถตาน รถตาน รถตาน
ไปทางล่างปะ
บอ
เป็นหยัง
ถ้าอาจารย์มอสบอกกลับบ่ให้ลงไป อาจจะนี่แหละ
อีหยังวะ ลงไปไหม
บอ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไหม
ให้อาจารย์มอสกลับก่อนนะเขาลงไป
โอ้ยจันหมดหยัง ชีวิตเฮ็ดหยังนี่
บอ
โอ้ยสิลงไปทางล่างแล้วคนหาบักหลายนึง
บอ
เอา อีหยังวะ
ให้อาจารย์มอสกลับก่อนจะ
เอาหนีแม่
ไปจังหวัด
ไปฟ้า
นี่คือคนคนแรกนะครับที่ตกหลุมรักบายบายโอริโอ โตมากดิ เอ้าก่อนก็เลยถามผมก็เลยถามแก เจ้ามักอีหลีใจมันเป็นทอมดิเจ้ามักอีหลีติสมัยนู้นเลยเนาะ เจ้ามักอีหลีติมันเป็นทอมดิ นี่แหละ ยากๆไอ้ชอบ
ตอนนี้ยังหวงไหม ตอนนี้ยังหวงไหม หวงเหมือนเดิมไหมหรือว่าไง
ก็หวง
ตั้งแต่
หวง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราถามว่า <coughs> ยังชอบอยู่ไหมล่ะตอบดีๆ เนี่ยนะ
ฮะ
กอด
คือพี่มันเป็นสุภาพบุรุษ
ไม่ได้เจอไม่หมายถึงพี่กอดกับผมไม่ได้เจอกันนาน กอดกันกับผมเนี่ย
โอ
เคพี่ สวัสดีครับ วันนี้ผมกับปายปายก็มีโอกาส แฟนปายปายมีโอกาสได้มายามเซียมิวสิกนะครับ คนที่คบก่อนนุกธนดลนะเขารักก่อนนุกธนดลน่ะ สุดยอดแล้วคนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะ
เป็นเด็กฝึกงานครับ
คนนี้เล่นเป็นหมานะครับใน MV เป็นก้อนหิน
ต่อไปจะเป็นก้อนหิน เดี๋ยวจะแจกการ์ดไว้นี้นะครับ
โอ้ เจ้าผมหัวเจ้าคิดอีหลี น้องคำว่าคบกับน้องตอนนี้มีเป็นยังบาดหมางใจกันบ่นี่
ว่า
ฮะยังหักน้องคือเก่าบ่
ตีรถตีรถ
แล้วในใจจังไหนคือเก่าบ่เขาน่ารักขึ้นบ่ช่วงนี้
คือเก่า
น่ารักบ่ เลี้ยวข้างหน้าเขาเนี่ย
ไปป้า
ไปป้าวะ
สวัสดีครับ